สวัสดีค่ะ ช่องฝึกอังกฤษในชีวิตประจำวัน กลับมาทักทายกันเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ก็มีนิทานสนุกมาเล่าให้ฟังค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์น้ำประเภทหนึ่ง ซึ่งเป็นหนึ่งในซีฟู้ดด้วย มีน้ำจิ้มแซ่บๆ แล้วก็ โอ้ไม่ใช่ละ <laughs> สัตว์น้ำประเภทนี้จะเดินไม่ค่อยตรงทาง รู้เลยรู้เลยนะคะ ซึ่งก็คือปูนั่นเองค่ะ ชื่อเรื่องของนิทานในวันนี้คือ The Mother Crab and Her Son แม่ปูและลูกปูนะคะ เรามาลองฟังกันเลยค่ะว่าเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไร One day, a mother crab asked her son, "Why do you walk in a crooked line, my child? You should walk in a straight line." วันหนึ่งแม่ปูก็ถามลูกปูว่าทำไมลูกถึงได้เดินแบบบิดเบี้ยวอย่างนั้นล่ะลูก ลูกควรจะเดินให้มันตรงทางเป็นเส้นตรงนะ The young crab replied, "So show me, mother, and I follow." ลูกปูก็ตอบว่า ถ้าอย่างนั้นแม่ก็ช่วยทำให้ผมดูหน่อยสิครับ เดี๋ยวผมจะทำตาม The mother failed to do what she asked of her son and never spoke of it again. แม่ปูก็ไม่สามารถทำตามที่ลูกปูร้องขอได้ แล้วก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้อีกเลย เพราะว่าเดี๋ยวพูดแล้วมันจะเข้าตัวนะคะ เพราะก็ทำไม่ได้ Moral of the story คติสอนใจ Example is more powerful than precept. การทำให้เห็นเป็นตัวอย่างเนี่ยค่ะ ย่อมให้ผลดีกว่าการสั่งสอน แต่เพียงอย่างเดียว อย่าเป็นคนที่เก่งแต่พูด แต่ว่าทำไม่ได้นะคะ อะไรก็ตามที่เราทำไม่ได้อะค่ะ หรือทำได้ไม่ดี เราก็อย่าเพิ่งไปตำหนิติเตียนคนอื่นเขา หรือแม้แต่ว่าเราทำดีแล้ว เราก็ไม่ควรตำหนิเหมือนกันค่ะ ก็คือต้องให้คำแนะนำเพื่อพัฒนาให้ดีขึ้นยิ่งขึ้นไปนะคะ มาดูศัพท์กันค่ะ Vocabulary 1 Crab ปู Two crooked บิดเบี้ยว Three straight ตรงหรือเส้นตรงนะ Four follow ติดตามนะถ้า unfollow นะคะก็คือเลิกติดตามนะคะคราวนี้เราเจอกันบ่อยๆอยู่แล้วนะคะในโลกออนไลน์นะ Five failed พลาด ล้มเหลว Six example ตัวอย่าง Seven powerful มีพลังอำนาจ และ last word ค่ะ precept คำสอนนะคะก็เป็นนิทานสอนใจเรื่องสั้นๆน่ารักน่ารักของแม่ปูลูกปูจบอีกหนึ่งเรื่องนะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วมาฟังนิทานคลิปหน้ากันต่อ สวัสดีค่ะ